อย่าไปเยอะกับชีวิตครับ สุดมือสอยก็ปล่อยวาง สุดหนทางก็ปล่อยมือ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทครับ200 บาททุกองค์ครับบูชา2องค์300 บาทครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นแน่นแก่งแก่งมันมันเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จทรงครุฑครับ น่าจะเป็นหนุมานครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับ เนื้อเก่าๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกพายเงินเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยโดนจิตโดนใจเลยครับ200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับเนื้อโลหะมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ มันเก่าๆเลยครับปิดตาพิมพ์แข้งหมอนครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆมันๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลมันมันนุ่มนุ่มเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เก่าได้อายุครับ เนื้อแน่นๆด้านหลังพุนๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ น้ำหยดลงหินครับ ทุกวันหินมันยังก่อนครับสวยๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆมันๆคมๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับสภาพใช้ครับ สภาพใช้ศึกครับ สวยคลาสสิกครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับ200 บาทครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ แทงตะไบเก่าๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเนื้อโลหะ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ ปิปิแยะแยะเลยครับเนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาท จัดไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่แรงไม่แพงไม่แซงทางโค้ง200 บาทก็เอื้อมถึง รายการที่26ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มนุ่มเนียนเนียน แน่นแน่น เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่ 27 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ200 บาทก็เสียวได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับเนื้อมันๆเลยครับ มี2องค์ครับ ปิดตาเนื้อผงน่าจะเป็นชั้นหมากครับ องค์ที่2ครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ ปิดตามหาอุดครับมหาโชคมหาลาภครับ มหาเสน่ห์มหานิยมครับ มหาเฮงครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระนางพญาครับน่าจะเป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงนวลนวลเก่าๆแน่นๆเลยครับ นางพญาครับ เมตตามหาเสน่ห์ครับคงกระพันชาตรีครับ ค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 31ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 33 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ เกศทะลุซุ้มเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ สวยวินเทจเลยครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆนวลๆเลยครับ หนึกนุ่มครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่36ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆคมๆเลยครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับ200 บาทจัดไปครับ บูชา2องค์300 บาทครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม มีคราบลักเก่าเลยครับ คราบลาลักครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่38ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ มันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่39ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเหลืองเหลืองเลยครับสุกปังเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่40ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยบาดหูบาดตาบาดใจทุกองค์เลยครับ200 บาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ มาดูถาดที่2ครับพิเศษครับ ใส่ไข่2ฟองครับ สวยสวยจวดจวดยาวยาวไปเลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ นวลนวลเนียนเนียนนุ่มนุ่ม แน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่2ครับเป็นพระท่ามะปางครับ เนื้อดินเก่าครับเนื้อมันมันออกเนื้อมันปูเลยครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เก่าได้ใจเลยครับ เก่าเก่าครับ เนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่4ครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับ มันมันเลยครับ มันมันเก่าเก่าครับ เนื้อมันปูเลยครับ รายการต่อไปครับรายการที่5ครับ น่าจะเป็นพระวัดพับครับพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อมันมันแน่นแน่นเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระปางลีลาครับเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ มันมันเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์เลยครับ พระเครื่องมหาชนครับ บางบางเบาเบาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ